ปีใหม่ไปเที่ยวค่ะปีนี้อือฮึ
ไปไหนคะบอกได้ไหม
ไปยุโรปกับพี่แบร์ค่ะปีนี้
ไปกี่วันคะ
ประมาณอาทิตย์นิดๆค่ะ
อันนี้
ถือโอกาสถ่ายภาพพรีเวดดิ้งด้วยเลยไหมเก็บ
ยังค่ะยังค่ะ
อันนี้ plan
ถือว่าเป็นการ พี่แบร์ จะทำการแสดงบน theater เสร็จพอดีค่ะ ก็จะถือว่าเป็นงานแบบว่า relax เต็มที่จะไปสกีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นช่วงปลายปีเลยหรือว่าช่วงต้นปี
ปีใหม่ค่ะ
ใหม่เลย
อันนี้ plan ไว้นานหรือยังอะย่า
ใหม่ <laughs> ก็ค่อนข้างปุบปับอยู่
เพิ่งเหรอ
หรือเป็นเพราะว่าคิวเราเพิ่งได้ว่าแบบเอ้ยเพิ่งว่างอะไรอย่างเงี้ย
ถือว่า
ใช่ค่ะจริงๆจริงๆตั้งใจว่าจะไปเที่ยวที่อื่นแต่ว่าทำงานไม่เสร็จค่ะก็เลยต้องอยู่ต่อก็อันนี้เป็นทริปที่เหมือนแบบอยู่ดีๆก็คิดแบบอยากไปกัน
คือ อยากให้พี่แบร์เขาได้ relax จากละครเวทีด้วยหรือเปล่าว่าแบบว่า
เขาเหนื่อยเครียด
เอ่ออันทริปนี้เป็นทริปที่จริงๆอยากไปมาหลายปีกันแล้วค่ะก็ถือโอกาสได้ไป
อ่าฮะที่
คลิปนี้ก็เตรียมเอ๊ะจะมีภาพหวานๆสวีทสวีทมาให้ได้ดูบ้างไหมนะ
ก็อยากสวีทบ้างค่ะ
เอา
อ่า
เพราะว่า ถือว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอกันค่ะเพราะทำงานแบบเยอะกันทั้งคู่
ก็ถือว่าไปเติมหวานกันเนาะ
Yeah.
เนี่ยคิวซุปตาชนซุปตามันยากไหมกว่าที่จะแบบหาคิวแบบว่างตรงกันไหนยาก
<laughs> อืมก็พอสมควรค่ะแต่ว่าก็ท้ายปีคนเขาไม่ค่อยทำงานกันอยู่แล้วก็เลย <laughs>
ก็เลยปีนี้ก็ถือว่าโชคดีไปใช่ไหมคะว่างตรงกัน
อ่าฮะ ค่ะใช่ อือฮึ
เรามีแผนอะไรในใจไหมว่าอยากทำอะไรร่วมกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะย่า
อืม ไม่ได้มี plan อะไรขนาดนั้นค่ะปีนี้คือจริงๆเราเคย count down ด้วยกันแค่รอบเดียวแบบใน10 กว่าปีที่เป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าจะเป็นแบบว่ารอบสองในการ count down อือฮึ
จริงๆแบบการที่อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันจะช่วยชาร์จพลังเรายังไงบ้างอะย่า
ให้ยังไงบ้าง
อืม ก็จริงๆเขาคือ partner ของเราค่ะแบบถ้าได้อยู่ด้วยกันมันก็จะเป็นแบบว่า moment ที่แบบ <sighs> เฮ้ย
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
แบบเหมือน feel แบบนอนดูพระจันทร์แบบตอนก่อนที่อยู่พัทยาอยู่ที่บ้านหรือเปล่า
อ๋อ ก็อันนั้นก็เป็นโหมดหนึ่งใช่ค่ะก็ ตั้งใจว่าน่าจะขอแบบพักผ่อนเต็มที่เพราะพี่แบร์ทำงานมาหนักมากพอสมควร
อันนี้ก็เป็นทริปเหมือนกับทริปแบบเขาเรียกอะไรตามใจพี่แบร์ใช่ไหมคะทริปเนี้ยคิดว่าไหม หรือว่าก็
ไม่ค่ะ plan ด้วยกันค่ะ
เอาแผนด้วยกัน
ส่วนใหญ่ plan ที่วางไว้นี่คือเป็นของย่าหรือของพี่แบร์คะ
อ่า
ส่วนมากย่าจะเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรคะ passenger princess คือเหมือนนั่งสวยๆเฉยๆอะค่ะ
อ่า
อ่าฮะอ่าฮะแล้วก็ที่เหลือก็ให้เขาเป็นคนจัดการแบบจองโรงแรมจองตั๋วเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ เรา
หนูนั่งสวยๆเฉย
เรามีแบบ say no ไหมไม่เอานี้ไม่เอาไม่เอา
ๆไม่ค่อยค่ะไม่ค่อยค่ะอะไรก็ได้
แสดงว่า
ชิว
แสดงว่าเขารู้ใจนะเนี่ย
พี่แบร์รู้ใจ ใจย่าเลย
ๆอืมย่าว่าเราไลฟ์สไตล์ค่อนข้างคล้ายกันค่ะเหมือนว่าชอบทำอะไรใหม่ๆก็เลยแบบไม่ได้ไม่ห้ามแล้วกัน
อ่า
จริงๆจริงๆการเที่ยวอย่างเงี้ยของเขาคือมันแนวผจญภัยไหมอะย่า
<laughs> ใช่ค่ะเราจะแบบตื่นเช้าออกไปอะไรอย่างงี้ค่ะอือฮึ
อ่าฮะ
ซึ่งว่าย่าโอเคใช่ไหมลูกลุยๆอะไรอย่างเงี้ย
โอเค ชอบชอบค่ะ
อ่าฮะ
อ๋อ
จริงๆกังวลกับเรื่องอันตรายยังไงบ้างอะย่าเพราะกับการผจญภัยเราจะไม่รู้ว่าสิ่งอะไรมันจะเกิดขึ้นกับเรา
หรือว่าเราก็ไม่ได้ไปที่ที่แบบน่าตื่นเต้นอะไรมาก
อืม ย่าว่าเหมือนแบบเราทั้งคู่มีความมั่นใจอะค่ะตอนที่แบบตอนที่ไปไหนคนก็ไม่ค่อย
อ่า
กล้าเข้าหาขนาดนั้นเหมือนเราแบบ
อ่า
let's go อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อือหือ
เจ็บตัวบ้างไหมอะย่าวันทีไปเที่ยวอะไรแบบนี้
อืม
ย่าจะไม่ยอมทำอะไรแบบนี้ถ้าเกิดเจ็บตัว
ไม่เจ็บตัว ส่วนมากก็แค่ไปสกีถ้าล้มก็อาจจะเจ็บค่ะ
อ่า
อ่าฮะ
ประมาณนั้น
อันนี้คือเจ็บสุดแล้วที่พี่รู้สึก
อันนี้คือเจ็บ
yeah
ว่าเจ็บ
สุดแล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ
โอเคขอบคุณนะลูกขอบคุณ
โอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณ